เดือนนี้ใครถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีสิทธิ์อื่นๆ เตรียมตัวเฮกันได้เลยนะ เพราะว่าเงินเข้าแบบจุกๆ 8 วันเต็มๆ บอกเลยว่าผู้สูงอายุเนี่ยได้2เด้ง คนพิการก็ได้เพิ่มเด็กก็ไม่พลาด ส่วนคนใช้บัตรคนจนเนี่ยก็มีของดีให้ใช้เหมือนเดิมนะ ครบทุกกลุ่ม จัดหนักตลอดเดือนกันยายนเลย เดือนนี้มีวันเงินเข้าเนี่ยเยอะมาก ตั้งแต่วันที่ 1 10 15 16 17 18 19 และก็ 30 กันยายน รวม 8 วันติดๆเลยนะ แบบนี้เรียกว่าฝนโปรยปลายก็ยังไม่ชุ่มเท่ากับเงินรัฐเนี่ยโอนให้ เปิดหัวกันด้วยสิทธิประจำของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบัตรคนจน วันที่ 1 กันยายน เงินเข้า 3 รายการ ซื้อของได้ 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาท รอบสุดท้าย และค่าเดินทาง 750 บาท ใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้า รถเมล์ บขส. เรียกได้ว่าขึ้นเพลินจนลืมเปลี่ยนสายก็ยังไม่หมดวงเงิน ผู้สูงอายุไม่ต้องน้อยใจ วันที่ 10 กันยายน รัฐโอนเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดให้ตามอายุ ตั้งแต่ 600 จนถึง 1,000 บาท อายุยิ่งเยอะยิ่งได้เยอะ เหมือนโปรสะสมแต้ม แต่ว่าสะสมอายุแทน มาต่อกันที่อสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุข วันที่ 15 กันยา รับไปเลยนะค่าป่วยการ 2,000 บาท อัปเดตเป็นอัตราใหม่แล้วนะ คนทำงานหนักดูแลชุมชนเนี่ย รัฐก็จัดให้เต็มๆ และต่อไปนี้เป็นไฮไลท์ 3 วันรวดเลยนะ ตั้งแต่ 16 ถึง 18 กันยายน จ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อย เดือนละ 100 บาท ย้อนหลัง 8 เดือน รวมถึงกันยายนนี้ด้วยนะ แบ่งโอนตามวันเกิดเลยนะ ใครเกิดวันไหนเนี่ยก็เช็คก่อนได้เลย รอบที่ 1 16 กันยายน รอบที่ 2 17 กันยายน และรอบที่ 3 18 กันยายน ส่วนเพื่อนๆที่เป็นผู้พิการเนี่ยก็ได้รับข่าวดีนะ วันที่ 19 กันยายน โอนเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท จากเดิม 800 เนี่ย รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน เงินเข้าแบบนี้ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน ปิดท้ายเดือนวันที่ 30 กันยายน เงินอุดหนุนบุตร 600 บาทเข้าแน่นอน แต่มีเงื่อนไขนะ เด็กที่ครบ 6 ขวบแล้วเนี่ยจะไม่ได้รับเงินต่อ เช่นเด็กที่เกิดกันยายน 62 เดือนนี้ก็คือเดือนสุดท้าย เด็กที่เกิดตุลาคม 62 เดือนนี้ก็รับครั้งสุดท้ายเหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเช็คสิทธิ์กันนะ ทำได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน แอปเงินเด็กหรือว่าแอปทางรัฐก็ได้ กันยายนนี้เงินสวัสดิการเข้า 8 วันเต็มๆมีครบทุกกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนผู้สูงอายุ อสม.ผู้พิการ และครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ถือว่าครบเครื่องที่สุดนะ ในรอบหลายเดือนทีเดียว ใครที่อยากเช็คสิทธิ์เนี่ยก็อย่าลืมกดเข้าไปดูนะ ตามที่ได้บอกไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารเงินเข้าเงินออกของรัฐทุกเดือน เพราะบางทีเนี่ยเงินโอนเข้าบัญชีเร็วกว่าข่าวซะอีกนะ